ได้ยินเรื่องไก่โต้งไหมครูจะเล่าเรื่องไก่โต้งให้ฟัง ครอบครัวไก่โต้งเนี้ยเจ้าไก่โต้งตัวเนี้ยเขาก็แบบรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญกับทุกมวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้มาก ทุกๆวันเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปเชิญตะวันนะคะขันสักพักหนึ่งตะวันก็ขึ้น เขาก็เลยคุยกับเมีย และลูกของเขาว่าลูกเอ้ย พ่อเนี่ย ได้รับเลือกมาเป็นผู้เชิญตะวันนะหน้าที่นี้มันทรงเกียรติมากเลยมันยิ่งใหญ่มากแล้วมันไม่ใช่ไก่ธรรมดาทั่วไปที่จะทำได้มันต้องเป็นพ่อเท่านั้นถ้าพ่อไม่ขันโลกนี้เนี่ยมันจะมืดดับไปหมดเลยนะลูกนะ ไก่โต้งก็พูดกับลูกนะคะแล้วก็ภรรยากับลูกก็เชื่อนะคะจนผ่านมาวันหนึ่งค่ะเจ้าไก่โต้งเนี่ยก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยขึ้นเริ่มป่วยเริ่มแก่ นะเจ้าลูกไก่โต้งก็เริ่มโตเป็นไก่โต้งหนุ่มนะคะ ก็เลยบอกพ่อว่าพ่อฮะภารกิจหน้าที่นี้ผมขอทำแทนได้ไหม เดี๋ยวผมจะเชิญตะวันแทนพ่อเองเพราะว่าผมเนี่ยมีเลือดของพ่ออยู่ในตัวพ่อบอกว่า วาจาสามหาวมันไม่ใช่คนทุกคนจะทำได้นะเอ็งเป็นใครเด็กเมื่อวานซืนหน้าที่เนี้ย เอ็งไม่สามารถทำได้หรอกมันต้องเป็นพ่อเท่านั้น ฉะนั้นละ ไม่มีใครทำหน้าที่แทนพ่อได้เมื่อพ่อตายโลกจะดับสูญเมียจ๋าลูกเอ้ยไปเตรียมหาเสบียงไว้เถอะ เนี่ยพ่อว่าพ่อไม่ไหวแล้วในอีก7 วันนี้น่าจะตายแล้วลูกเอ้ย เสร็จแล้วภรรยาและลูกก็เชื่อนะคะเพราะว่าสามี เนาะสามีเป็นผู้เชิญตะวันได้ทุกวันจริงๆก็ไปเตรียมเสบียงไว้เพราะว่าสามีเริ่มออดแอดผลสุดท้ายลูกไก่ก็ไม่ได้ขึ้นไปขัน นะเจ้าไก่โต้งหนุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นไปขันนะคะแต่ผลสุดท้ายพอพ่อเสียไป พระอาทิตย์ก็ขึ้นอยู่ดีแม้ไม่มีใครขัน เหมือนกันเลยค่ะกฎของโลกใบนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเก่งคนเดียวแล้วคุณคิดว่าคนอื่นทำงานแทนคุณไม่ได้คุณก็จะต้องเหนื่อยจนมันตาย แต่ถ้าคุณคิดว่าคนทุกคนมีความสามารถและมีความเก่งกาจที่แตกต่างกันแล้วคุณรวมคนเก่งกาจ มาอยู่ในที่ที่คุณทำงาน คนนี้เก่งไอทีคนนี้เก่งบัญชีคนนี้เก่งไลฟ์สดคนนี้เก่ง marketing คนนี้เก่งประสานงานคนนี้เก่งคนเรามีความเก่งหลายอย่างเนาะไม่ใช่เราเก่งที่สุดโอ้ยทุกอย่างมันต้องผ่านฉันบ้าตายนะ นั่นเป็นสิ่งที่คนรวยไม่ทำ โอเคแต่คนธรรมดาทำ